ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ท่านคณะกรรมการท่านที่ หนึ่ง นายสราวุฒิสุขดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนแจ ท่านคณะกรรมการท่านที่ สอง นายสุภาพบริบูรณ์ศึกษานิเทศ ท่านคณะกรรมการท่านที่ สาม ว่าที่ร้อยตรีหญิง กรวรรณภูสัญจร ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านขุนแจ
ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านายพัชรพล สะเภาคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านขุนแจน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ สามสิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา บ้านทุ่งหลวง ตำบลดอนสีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดุสิตวิทยาจังหวัดพะเยา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม จังหวัดพะเยา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมาย ให้เป็นครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนหลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติราชการ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคมทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เต็มใจและมีจิตอาสาในการร่วมการกับชุมชน ร่วมบริจาคและแบ่งปันเท่าที่ตัวเองทำได้ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูและมีการเข้าอบรม และพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพดีเหมาะกับการเป็นครู เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุมการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิตและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมทุกครั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลาเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้าจัดทำสื่อการสอนจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรักศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่สองการประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียน การสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัดจุดประสงค์รายวิชา มาตรฐาน รายวิชา และสาระการเรียนรู้เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ตามความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมและการประเมินผลการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบงานเดี่ยว และงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน ติดตามและประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยน เรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครูแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นสื่อมัลติมีเดียจึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ